สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ค่ะ อ่าวันนี้นะคะเรานะก็มาอยู่กันในวิชาภาษาไทยนะคะ นักเรียนคะเมื่อวานเนี่ยคุณครูก็ได้ทบทวนไปแล้วเนาะอักษรสามหมู่ อ่ะมีอักษรอักษรแรกหมู่อะไรคะอักษรอะไรคะอักษรอะไร อักษรสูง อักษร กลางอ่าและอักษร ต่ำนะคะ โอเคเก่งมากเลย เดี๋ยวคุณครูนะคะจะเปิด หน้าจอจะเปิดกระดานให้ดูนะคะ ทบทวนกันแป๊บหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะจะไป เรียนการผันอักษรกันนะคะ วันนี้นะเราจะผันกันแค่ อักษรกลางนะ วันนี้คุณครูจะสอนแค่อักษรกลางนะคะ การผันอักษรกลาง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาเจอกันในอักษรสูงกับ อักษรสูงก่อน แล้วก็อีกวันหนึ่งเป็นอักษรต่ำนะคะ อ่ะการผันอักษรนะคะ อักษรสูงเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย สิบเอ็ดตัวเก่งมากๆเลยสิบเอ็ดตัวนะคะ ก็จะมีผอผึ้ง ฝอฝา ทอถุง ขอไข่ สอเสือ หอหีบ ชอชิงค่ะ สอสลา สอบฤษี ทอฐานนะคะ และขอขวดค่ะ ก็จะมีบทท่องดังนี้นะคะอ่ะคุณครูขอตัวแทนหนึ่งคนค่ะ ใครจะท่องอักษรสูงให้คุณครูฟังอ่ะเมื่อกี้คุณครูเห็นภูผายกมือเป็นคนแรกอ่ะภูผาภูผา โอเค เอาอ่างเปาบ้างอ่างเปาอ่ะ อ่าโอเค มีใครอีกไหม
ใครอีกไหม
อ่ะ เอา เดี๋ยวทั้งสามคนได้ได้หมดเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราไปท่อง อักษรกลางกันดีกว่าเนาะอักษรกลางสามคนนี้นะ อ่ะต่อมาอักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัวคะ เก้าตัวเก่งมากๆเลย จะมีตัวกอไก่นะคะ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่านะคะ ดอชฎา ตอปะตักนะคะ บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ ก็จะมีบทท่องนะคะ ให้ท่องจำดังนี้อ่ะเมื่อสักครู่นี้ชัชนกเอามาเลยค่ะ
ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง
เก่งมากอ่ะเหนือครับเหนือ
ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งครับ
โอเค อ่ะ เปรมครับ เดี๋ยวเปรมไปอักษรต่ำนะ เดี๋ยวเปรมไปอักษรต่ำ อักษรต่ำนะคะ มีทั้งหมดกี่ตัว
ยี่สิบสี่ตัวค่ะ
อ่า ถูกต้องค่ะ มีทั้งหมด
ตัวครับ
ยี่สิบสี่ ตัวเลยใช่ไหมคะ เยอะที่สุดแล้ว ก็จะแบ่งได้เป็นอักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ อ่ะ ใครจะอ่านอักษรต่ำคู่ให้คุณครูฟังบ้าง เอาเปรม เปรม เปรมครับ อักษรต่ำคู่
สามวันสองสี่สองเออ เออ
คอ คอ ชอ ทอ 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 พอ โอเค สอน เลย อ่ะ เราเอามือวิเศษขึ้นมาเลยค่ะ มือวิเศษของเรานะคะ นิ้วโป้งนะคะ จะแทนเสียงสามัญอ่ะ เสียงสามัญมีรูปไหม เสียงสามัญมีรูปไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มี อ่ะ นิ้วโป้งแทนเสียงสามัญค่ะ นิ้วชี้แทนเสียง เสียงอะไรเอ่ยบนกระดาน เสียงเอก แล้วนิ้วกลางแทนด้วยเสียงโท แล้วนิ้วนางแทนด้วยเสียงตรี เก่งมาก นิ้วสุดท้ายนิ้วก้อยแทนด้วยเสียง จัตวา เก่งมากเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็คือนิ้ววิเศษของเรานะคะ อักษรกลางนักเรียนจำไว้เลยนะว่าผ่านได้ครบห้าเสียงตามรูปเลยค่ะ รูปเสียงไหนรูปนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลง อ่ะ เรามาดูคำอ่านกันนะคะ ตัวอย่างคำอ่าน อ่ะ เกา เก่า เก้า เกา เก๋า อ่า เป็นไงผ่านได้ครบกี่เสียงเลย
ห้าเสียง
ห้าเสียงเลยใช่ไหมคะ อ้าวไหน อ่างเปา ผัน คำว่าเก๋าให้คุณครูฟังหน่อยคำนี้เลย
เกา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 
อ่า เก่งมาก อ่ะ เราจะมาดูคำต่อไปนะคะกอไก่นะคะ ก็หมายถึงว่าเป็นพยัญพยัญชนะต้นที่อยู่ในอักษรกลาง ก็เลยผ่านได้ครบห้าเสียงนะคะ เอาไปดูคำต่อมา จา จ่า จ้า จ้า จ๋า อ่า
จาจาจ้าจ้า
อ่าเหนือบ้าง เหนือบ้างครับ
ตา สา หน้าสาสา
เก่งมากอ่ะ ใครอีกใครอีกใครใครใครจะสะกดอีกอ่ะใครจะผันอีกคะอ่ะฉัตรชนกฉัตรชนกอ่ะ
จาจ๋าจ้าจ้าจ๋า
เก่งมากเก่งมากค่ะเอาไปดูคำต่อไปนะคะคำว่า ปูอ่ะ เราเลยเราเลยชินอ่าลองผันดูเลยค่ะ
ปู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 
เก่งมากปูปู่ปูปูปู่นะคะที่เราเนี่ยอักษรกลางคือตัวไหนเพราะว่าเราจะดูอะไรว่า คำไหนอยู่อักษรไหนเราดูที่พยัญชนะอะไรคะ ใครจำได้พยัญชนะ อ้าว
มาละ
เก่งมากอ่ะจำได้นะคะเราดูที่พยัญชนะต้นซึ่งสามคำนี้นะคะพยัญชนะต้นอยู่ในอักษรกลางซึ่งอักษรกลางผันได้กี่เสียงคะ ผันได้กี่เสียงเลย
เสียง
ห้าเสียงค่ะเก่งมากๆเลยผันได้ครบห้าเสียงเลยอ่ะงั้นเด็กๆเนี่ยรู้แล้วเดี๋ยวคุณครูนะจะหาคำอื่นแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยลองช่วยกันผันดูนะคะ อ่าคำว่า แตงค่ะแตงแตงอ่ะใครจะอาสา
แตงแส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 งครับ
อ่าเราต้องมีนิ้วด้วยนะต้องมีมือวิเศษขึ้นมาด้วยนะอ่างเปา อ้าวอ่ะ ใครใครก่อน
แตงแสงแจ้งแสงแสง
อ่า เอาเหนือเหนือบ้างเหนือบ้าง
แตงแสงแจ้งแสงแสง
อ่าวันใหม่วันใหม่ แตง
แตงแสง
แต่ง แต่ง
แดง
เก่งมากค่ะอ่ะคำอื่นบ้างคำอื่นบ้าง
แสงแสง
เอาคำว่า บ้านค่ะบ้าน
บ้าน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 
อ่าค่อยๆค่อยๆอ่ะ
บ้านบ้าน
บ้านบ้านบาน เอาฉัตรชนกทีละคนดีกว่าคุณครูเลือกเลือกทีละคนดีกว่าเอาฉัตรชนกครับ
บ้าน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 
อ่างเปาชื่อฉัตรชนกเหรอครับอ่างเปา
บ้านบ้าน
อ่าเก่งมากเก่งมากอ่านี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของคำที่คุณครูเตรียมมานะคะให้นักเรียนเนี่ยลองผันวรรณยุกต์กันนะคะเรามาสรุปกันหน่อยก่อนที่เราจะไปจดการบ้านนะคะ อักษรกลางเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคำคำนี้เป็นอักษรกลางเราดูที่พยัญชนะอะไรคะ อ่า พยัญชนะ
ต้น
ต้นค่ะ เก่งมากเลย อักษรกลางผันได้กี่เสียง
ห้าเสียงค่ะ
อ่า เก่งมาก ผันได้ห้าเสียงเลย ตรงรูปตรงเสียงเลยนะคะ ตรงรูปตรงเสียงเลยนะ อ่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ย จดการบ้านนะคะ จดการบ้านกัน อ่ะ เอาสมุดขึ้นมาเลยค่ะ เอาสมุดขึ้นมาเลยค่ะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยเลย อ่ะ เขียน แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ โอเค เขียนวันที่เลยค่ะ วันนี้นะคะ วันอังคารนะคะ ที่สิบเจ็ดนะคะ สิงหาคม อ่ะ ครูต้องพิมพ์ใหม่เลย
ไม่ใช่ลงสมุด
อ่ะ
เสร็จ
การบ้านนะคะ คุณครูเนี่ยจะให้หนูนะคะ ผันอักษรกลางกันนะคะ วันนี้จะให้ผันลองผันอักษรกลาง คุณครูจะมีคำมาให้ แล้วหนูก็ลองผันกันดูนะ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะเดี๋ยววันที่สิบห้า
อ่า เพื่อนเขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะ เขียนวันที่เสร็จแล้ว เขียนการบ้านรอได้เลย การบ้านเรา คำสั่งต้องขีดเส้นใต้กี่เส้นเอ่ย
เส้นค่ะ
อ่า เก่งมาก การบ้านนะคะ ให้นักเรียนผัน อ่ะ ขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ แล้วก็ตีตารางได้เลย อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะตีให้ดูนะคะว่าเราจะต้องตีตารางแบบไหนนะวันนี้นะคะ คุณครูให้การบ้านสามข้อนะคะ เด็กๆ ให้การบ้านสามข้อนะ
ค่ะ ตีตารางเสร็จแล้วค่ะ
โอ้ยตีตารางเสร็จแล้ว อ่า เก่งมากเลย
ผมแต่งตั้งนานแล้วครับผมใส่ภาพมาด้วย
โอ้โห สุดยอดทุกคน
เรา
เก่งมากเก่งมาก
แล้วเรา
อ่ะดูนะคะว่าจะมีคำว่าอะไรบ้าง
เราใส่ เพิ่มไม่ได้
อ่ะ มี มีคำว่าอะไรบ้างนะ อ่ะ คุณครูขอเลือกสี แป๊บหนึ่งนะคะ
เอาสีที่มันสว่างนิดนึงนะ
อ่า เห็นไหมคะ สีนี้สว่างไหม สีนี้ดีไหม
สว่างสว่างจนไม่เห็น ลูกศรแล้วฮะ สว่างจนไม่ไม่เห็นลูกศรแล้วอะ
อ่า เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะ
แต่เห็นคำอ่ะ
ขึ้นจอใหญ่ เดี๋ยวขึ้นจอใหญ่ให้นะคะ
แล้วก็จะพูด
เสียงสามัญ อ่า ปิดไมค์นะ แล้วก็เขียนงานได้เลยนะคะ ปิดไมค์นะคะ แล้วก็เขียนงานได้เลยนะ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรีนะคะ แล้วก็เสียงสุดท้ายคือเสียงอะไรเอ่ย
เสียงจัตวาจัตวาจัตวาค่ะ
เก่งมาก เก่งมากค่ะ เสียงจัตวานะคะ อ่ะ มีคำว่า
เอา ก็กินนี้มันออกเฉยเลย
อ่ะ มีคำว่า คำแรก เอาคำว่าอะไรดีคะ คำแรก คำว่าอะไรนะคะ
ถามว่าอะไรนะคะแอนค่ะ
แตงอ่ะ โอเค
แอ นค่ะ
อ่า คำที่สองเต่าใช่ไหม คำที่สองเต่า อ้าว บ้าน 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 คำที่สามคำว่าเต่า อ่ะ โอเค โอเคครับ อ่าเดี๋ยวคุณครูนะคะ เขียนให้ดูก่อนอ่ะสะกดไม่ใช่สิผันผันให้คุณครูฟังหน่อยฟังหน่อยค่ะคำแรกอ่ะ
แต่
แต่ง แต่ง
แต่
แต่ง แต่ง อ่ะเก่งมาก บ้านนะคะ เสียงสามัญ ต้องเป็นคำว่าอะไรคะเสียงสามัญ อ่านว่าอะไร อ่าบานนะคะอ่ะคุณครูทำให้ดูแค่นี้นะแล้วก็ทำได้เลยอ่านี่นะคะทำได้เลยนะ ใครจดเสร็จแล้วนะคะสามารถทำได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูขึ้นจอใหญ่ให้ดู อ่ะทุกคน
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค โอเคค่ะ อ่ะวันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะไปมาเจอกันที่คาบการบ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเนาะทุกคน โอเค งั้นวันนี้นะคะ
คุณครูส้มคะผมขอแชร์ไปก่อนนะคะ
อ่ะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคาบการบ้านนะทานทำครับ โอเค วันนี้เราเจอกันคาบการบ้านนะครับ โอเค งั้นวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย